มากผมดูแลร่างกายดีมาก ช่วงประมาณต้นเมษาของปี 65 อยู่ๆตื่นขึ้นมาครับ มันรู้สึกรั้งๆเจ็บๆที่บริเวณหลังอะครับ เหมือนทรงสะบัก 2 วันผ่านไปครับ ตึงหลังยังมีอยู่ที่เพิ่มมาครับ แขนขวามันตึงอีก มันน่าจะไม่ปกติแล้วก็เลยไปตรวจโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเขาเห็นอาการผมเนี่ยมือเนี่ยครับสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วมือซ้ายมือขวาเนี่ยสีมันไม่เหมือนกันแล้วเพราะว่าด้วยความที่มันตึงครับเลือดมันเดินไม่สะดวก
ครับ อ่า
คุณหมอบอกว่า คุณต้อง admit นะคุณหมอก็เลยจับผมไปตรวจ CT สแกน
อ่า
ผล CT ออกมาเนี่ยเจอลิ่มเลือดอุดตันที่บริเวณไหปลาร้าด้านขวา คุณหมอเขาเลยฉีดยาสลายลิ่มเลือดให้ผม
ครับ
แต่ก่อนออกจากโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอเขาขอให้ผมอะเจาะชิ้นเนื้อที่คอไปตรวจหน่อย ทีนี้เมื่อครบ2 อาทิตย์นะครับ มีสายโทรศัพท์เข้ามา เป็น
จากโรงพยาบาล
สวัสดีค่ะคุณลูกคุณใช่ไหมคะอะไรเงี้ยอ๋อใช่ครับ ผลชิ้นเนื้อออกแล้วนะ คุณมีเนื้อร้าย จุดที่พบเนี่ยมันเป็นจุดที่ปอดด้านขวา แล้วก็มีลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองที่คอ คุณหมอบอกว่าต้องคีโม กับ
เคมีบำบัด
ใช่กับฉายแสง แผนคือว่าคีโม 12 เข็ม แล้วก็พร้อมกับฉายแสง 33 ครั้งเนี่ยทำพร้อมกันไปเลย แล้วก็ให้จบภายในเวลา 1 เดือนครึ่ง ทีนี้พอเราก็ทำไปทุกวันทุกวันทุกวันมันเริ่มมีอาการครับเริ่มมีเอฟเฟกต์
คือ
คอมันเริ่มไหม้เป็นสีแดงชัดเจนเลย สักพักประมาณครั้งที่ 20 25 มันเริ่มตกสะเก็ดแล้ว
มันจะมีปัญหาเรื่องการรับประทานอะไรไหม
ข้างนอกเนี่ยมันเป็นแค่นั้นนะ แต่ที่เจ็บกว่าคือข้างใน ไอตัวหลอดอาหารเนี่ยครับโอ้โห
อ๋อ
มันกินไม่ได้ ยอมรับว่าตอนนั้นเป็นสถานการณ์ที่แย่มากๆ
หลังจากครบทุกอย่างแล้วมันพัฒนาการของมันไปในทางที่ดีหรือมันมีอะไรเป็นแรงบวกมาให้เรายังไงไหม
โอ้โห ตอนนั้นแหละครับ เข้าเครื่อง CT อีกแล้วนะครับ เข้าเครื่อง CT ไป
อืม
คุณหมอแจ้งผล CT มาครับว่า คุณลูกคุณครับ ยาไม่ตอบสนอง
เอา
ไม่พอ มันลามไปตับอีกครับ แล้วเจอที่กระดูกสันหลังอีก
โอ้
โอ้โห ผมนี่แบบ เฮ้ย อะไรเนี่ย แล้วคุณหมอก็แจ้งว่าอันเนี้ยมันคือเข้าขั้นระยะ4แบบเต็มตัว จิตมันตกแบบ เฮ้ย แบบเราไม่มีแรงไม่มีแรงแม้กระทั่งแบบเราจะยืนเลยคุณหมอเขาแจ้งผมอีกว่าทีนี้
แล้วไงต่อ
คุณคนต้องเปลี่ยน แผนการรักษาแล้วจากเดิมที่จะให้หายขาดได้เนี่ย เปลี่ยนเป็นรักษาแบบประคอง ตอนนี้ผมจะเข้าเครื่อง CT สแกนอ่ะ ผมไปเจอ น้องคนหนึ่งเขาเป็นคิวก่อนหน้าผม ผมเห็นแท็กที่สายข้อมือเขาอายุแค่12 ขวบ แต่ว่าหัวเขาโล้นหมดแล้ว
อืม
สายตาได้แค่สบตากัน
เข้าใจอ่ะ
คืออยู่ในช่วงวิกฤตเหมือนกันน่ะ
อืม
แต่ว่าน้องเขายังดูเด็กมากไปจนที่เขายังสนุกอยู่เลยนะบางทีผมยังคิดว่าเขายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ
ความไร้เดียงสา
ใช่ครับ จริงๆเราอายุ33เนี่ย เออเราก็ใช้ชีวิตมันมากกว่าน้องเขาเยอะมากแล้วนะ
อืม
แต่ทางนี้นั้นไม่ใช่ว่าหมายผมว่าผมจะคือจะยอมแพ้นะแต่ผมเข้าใจโลกมากขึ้นเราก็ปล่อยวาง
คือถ้าคิดแบบนั้นอ่ะเราจะได้ไม่ต้องไปคิด
ใช่ใช่
เขาเรียกอะไรโชคชะตาไปว่าโชคชะตาว่าฉันอายุแค่นี้เองทำไมฉันต้องเจอสิ่งนี้
ใช่
ก็ไม่นั่นเด็กกว่าคุณอีก
ใช่ครับผมอะเคยเป็น The แบกอยู่หมายความว่าเราแบกทุกอย่างไว้กับเป้สะพายหลังเราอะ
ใช่
ตอนนั้นอะ
ค่านิยมสั่งว่าคุณเป็นลูกผู้ชายเกิดมาต้องมีงานทำต้องมีนู่นนี่นั่นนั่นนั่น
ใช่ ใช่ อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ผมอะวางเป้อันนั้นลงแล้วผมเอามาเรียงใหม่หมด ผมดูซิว่าอะไรที่มันสำคัญในชีวิต ผมเลยค่อย ดึงเอาแต่ละอย่างเนี่ยใส่เป้ทีละอย่าง
อืม ไม่ใช่เป้ที่คนอื่นใส่ของให้
อ่า
จงทำสิ่งนี้นะจงทำสิ่งนี้นะแล้วใส่เข้ามาให้เราถือให้เราแบก
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ผมรู้ว่าเอ้ยหลังผมอะมันเบาขึ้นเยอะมาก
อืม
แล้วเราพร้อมที่จะเดินต่อไปแบบ มีความสุขมาก